สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้าวันนี้ท่านผู้ชม ก็ หลังจากที่ ติดภารกิจ น่าจะหลายวันเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ลงในชุดสามตัวบนตรงๆให้ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะมาตามต่อในชุดนี้กันก็ งวดที่แล้วที่ให้ ไปที่ ห้าสองเก้าเนาะท่านผู้ชม ออกที่ เอ่อ ห้า เก้าสามก็ ในงวดนี้ก็ หลุดไปเพราะว่าชุดสามตัวตรงๆของเราให้ไปที่ห้าสองเก้า แต่ผลรางวัลออกที่ห้าเก้าสามเดี๋ยวเรามาตามต่อ ใน สูตรนี้กันในชุดนี้ อ่ะก่อนที่จะไปดูในสูตร ชุดสามตัวตรงๆนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องก่อนสักนิดหนึ่งเนาะ คำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อในสูตรนี้กันท่านผู้ชม ว่า ในงวดที่แล้ว ให้ห้าสองเก้าออกที่ห้าเก้าสามเดี๋ยวเรามาดูในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันว่าจะ ได้ที่ เลขอะไรเนาะ ได้ที่ตัวไหน สูตร อ่าอันนี้ก็จะเป็นอันเดิม มาดูสูตรกันก่อน มาทบทวนสูตรกันก่อนสักนิดหนึ่ง อ่ะ สูตรแรกท่านผู้ชม หลักพันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยบน หนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่ง จะเป็นหลักร้อย ต่อมาสูตรที่สอง หลักร้อยหนึ่งครั้งบวกด้วย หลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกด้วย หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งก็จะได้ ผลลัพธ์ ในตัว ที่หนึ่งของสูตรที่สองเนาะก็จะเป็นหลักสิบ บน ต่อมาในสูตรที่สาม หลักร้อยหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่สามอีกหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ หลักหน่วยบนหนึ่งตัวตรงนี้แต่ท่านผู้ชมก็ เหมือนในงวดที่แล้ว ที่ออก ห้าเก้าสาม แต่ในสูตรนี้จะเป็นสูตรตรงๆเนาะก็ หลักสิบกับหลักหน่วยน่าจะสลับกัน อ่ะ ก็ งวดนี้ก็ให้ท่านผู้ชม เผื่อจะมาในตำแหน่งที่สลับเนาะแต่ตามจริงแล้วในสูตรนี้เป็นสูตรตรงๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณในสูตรแรกกันเลยท่านผู้ชมสูตรแรก ตำแหน่งที่เราจะใช้ ก็คือหลักพัน หลักพันหนึ่งครั้งคือเลขศูนย์ บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งก็คือเลขสาม ก็จะเป็น ศูนย์บวกสาม เท่ากับ สามอ่าตัวแรกคือเลขสาม ต่อมาในสูตรที่สอง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักร้อยคือเลขห้า บวกด้วย หลักสิบล่างหนึ่งครั้งคือเลขสี่ บวกด้วย หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งคือเลขสอง ก็จะเป็นห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด ก็จะเป็นหนึ่ง จะเอาเฉพาะเลขท้ายก็คือเลขหนึ่ง นะ ต่อมาในสูตรที่สาม หลักร้อยหนึ่งครั้งหลักร้อยคือเลขห้า บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งคือเลขสาม บวกด้วยค่าคงที่สามหนึ่งครั้งตรงนี้ ก็จะเป็นห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดก็เอาเฉพาะเลขท้าย ในสูตรนี้ท่านผู้ชมทำได้ สามหนึ่งหนึ่ง มาดูว่าในงวดนี้งวดที่สี่จะมาในชุด เลขเบิ้ลหรือไม่เนาะ หรืออาจจะมาใน เอ่อ เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้ก่อน สูตรแรกทำได้สาม สูตรที่สองทำได้หนึ่ง สูตรที่สามทำได้หนึ่ง ในงวดวันที่ สิบหกมิถุนายน อ่ะ ก็ มาดูว่าในงวดนี้ท่านผู้ชมจะมา อ่าสามตัวตรงๆ ตามสูตรนี้หรือไม่เนาะ ก็สามหนึ่งหนึ่ง หรือ จะมาในตำแหน่ง สลับเหมือนงวดนี้ ห้าเก้าสาม แต่เราให้ไปห้าสองเก้า หลุดไปอยู่แต้มเดียวตรงนี้ งวดนี้ทำได้สามหนึ่งหนึ่ง จะเป็นชุดตรงๆในงวดนี้ ตัวเดียว ชุดเดียว ก็สำหรับในหลักร้อยท่านผู้ชม ในหลักร้อยในสูตรนี้ สูตรของสูตร สูตรแรก สูตรแรกตรงนี้ ที่เป็นสูตรหลักร้อย เข้ามาแล้วหลายงวดเนาะ ก็มากกว่าสามงวด แต่ว่าเรานำมาจับชุดในชุดสามตัวตรงๆนี้ ในงวดที่แล้วก็เข้าไปที่เลขห้าตรงนี้ หลักร้อย งวดนี้ก็ทำได้เป็นเลขสามเนาะ ก็ถ้า ถ้าสามหนึ่งไม่ไม่มาก็จะเป็น อ่าอาจจะเป็น สามสองหนึ่ง นะเดี๋ยวจะทำเป็นตัวกันให้ตรงนี้ เหมือนงวดที่แล้วที่ไม่มาห้าสองเก้า ก็ถ้าจะมาในชุดสลับเหมือนงวดที่แล้วก็น่าจะเป็น สามสองหนึ่งก็ได้ประมาณนี้อ่ะก็สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นที่เรียบร้อยเนาะในสำหรับในสูตรนี้ที่ให้ไปในชุดสามตัวตรงๆ ก็ทั้งหมดเข้ามาแล้วสองงวดงวดที่สามหลุด ก็เดี๋ยวตามต่อในงวดที่สี่ว่าจะเข้าในชุดนี้หรือไม่เนาะถ้าไม่เข้าก็เดี๋ยวเราจะมีอีกสูตรหนึ่งมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก็จะเป็นชุดสามตัวตรงๆอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวลงให้เนาะโอเคสำหรับในสูตรนี้ก็ ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม เอ่อไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชม เอ่อที่ติดตามเราอยู่แล้ว หรือเพิ่ง มาติดตามหรือเพิ่งเข้ามารับชมรับฟังก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ